เอิ้น <laughs> นี่ครับพี่น้อง เก็บผักคาดไปใส่แกง อ่อมกบ อ่อมเขียด อ่อมทุกอ่อมพี่น้อง อ่อมซี้น อ่อมหมู แซ่บพี่น้อง ผักคาดนี่ เป็นสมุนไพรบ้านๆ พร้อมแก้ฮ้อนในนะ นี่ แม่นครับพี่น้อง เอาใส่เลยบ่
ใส่เลยค่ะ
ใส่เลยบ่สาว
ใส่เลยบ่ครับ
นี่ครับ มากับแอดมินหนามแต้วครับ เพิ่นนี่ตัดเอา ตัดเอาเลยเด้เพิ่น
มันคือตีลังกาสิ
นมออก <laughs> เอา <laughs> อันนี้แทงหักนะครับ เอา แต่อยากหัวอยู่ดอก ว่าแน่ๆ กันไปนำนี่แหละครับ ต้องคอยก็ได้ สองแอดมินตัวร้าย สองแอดมินตัวเด็ดนะครับ จำช่องเจ้รุณพารวยนะพี่น้องเนาะ เก็บเอาผักคาด
ไปไหน ไปกับตาเหรอ ไปเถอะ ไปเลย ไปกับตาหน่อย จะได้เรียกนะลูก
<laughs>
คืนนี้แม่จะทำกระทะให้กินนะ
พูดแล้ว เอาผักคาด เอานี่สาว สาว สาว เอาสาว ปุ่น ปุ่น พร้อม ปุ่น <laughs> สองตาหลานนะครับ นี่พี่น้อง ไปฝากต้อนพี่น้องสู่ผู้สู่คนนี่แหละครับ ใครสนใจ ใครอยากได้ เข้าไปเอาไปกินได้เด้อ สวนก็อยู่ทางอำเภอนาหว้านะครับ จังหวัดนครพนมนะครับพี่น้อง มาซื้อไปกิน มาเอาไปกินนะครับ เอาไปซ้ำกินนี่ก็เอาไปเลย เอาไปขายก็เอาไปเลย <laughs> เอาไปขายก็เอาไปเลยนะครับ สวนเฮาใจดีอยู่แล้วนะครับ ผู้ปลูกแม่เฒ่าผมเองนะครับ แม่เฒ่าแอดมินรุดนะครับ แม่ยาย แม่ยายนะครับ แม่ยายใจดี พ่อตาใจดีนะครับ พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าข่อยดีดี อยู่บ้านหมู่ 11 เรานะครับ นี่ครับพี่น้อง ผักคาดใส่หลายแฮงแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ ลองเบิ่งเด้อ อ่ะ ขี้ใส่ถุงเลย นี่นะครับ นี่
คนแรกประจำบ้าน
<laughs> ค่ำมานี่ไม่อยู่บ้านแล้วนะครับ ไม่ใช่ อยู่บ้านอะไร นี่ครับพี่น้อง หลากหลายเลยครับ ผักสวนครัวนะครับ ปลูกไว้กินนะครับ ยามบ่อึดครับ บ่อึดแนวอยู่แนวกินอยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
อีพ่อไปหามึงอยู่เฮือนก่อน อีพ่อไปหามึงอยู่เฮือนเลยในคืน
ซ้ำสิกิน บ่อึดเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮา
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลยว่าบักหุ่งแคะ
<laughs> หุ่งแคะบ่
เจ้าของคนขายบอกว่านอนเก็บ
นี่ บักหุ่งแคะ
บ่แม่น
ครับ ถอยไปเด้อ ถอยไปเด้อสาว ต้นส่ำคนเลย
<laughs> ต้นแคะอันนี้
<laughs> โอเคครับพี่น้อง สำหรับ EP นี้เก็บผักคาดครับ EP ต่อไปเดี๋ยวจะไปเก็บผักอีสะแงะ ผักอีแงะนะพี่น้องเนาะ
เฮ้ย เบิ่งบักพีอีแม่